ดูก่อนใช้ขายได้จริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเจอเหรียญแบบที่ผมประกาศรับซื้อนะครับเหรียญในคลิปนี้นะครับในมือผมนี่เลยนะครับลักษณะแบบคุ้นเคยมากนะครับหลายๆท่านใช้กันทุกวันนะครับเหรียญแบบนี้แหละลักษณะแบบนี้แหละแต่ว่าบางเหรียญขายได้นะครับเหรียญในมือผมมีตั้งแต่หลักสิบ หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในมือผมเนี่ยเหรียญอะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับก็ <coughs> ทำทั้งคลิปสั้นคลิปยาวนะครับใครที่รับชมคลิปสั้นเป็นคลิปไฮไลท์แล้วอย่าลืมไปติดตามรับชมคลิปยาวด้วยหน้าเพจนะครับเดี๋ยวคลิปยาวจะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับคลิปสั้นอาจจะได้แค่บางเหรียญนะครับเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ <coughs> พอดีช่วงนี้เจ็บคอนะครับ ก็เน้นทำคลิปสั้นแล้วกันนะครับในมือผมนะครับนี่เดี๋ยวหยิบมาดูทีละเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบ ถึงแปดสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง อ่าอันนี้ก็ปีสี่หนึ่งอีกนะครับห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ นี่หยิบมาเจอเหรียญนี้เหรียญนี้แพงสุดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับเหรียญเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับ แพงมากนะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับพลิกดูด้านหลัง เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีด้านหัวสองด้านนะครับ ด้านหัวสองด้านแบบนี้รับซื้อหลักพันนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้ของแท้ซื้อขั้นต่ำเหรียญละ สามพัน บาทนะครับของแท้นะครับเพราะว่าเหรียญในกลุ่มเนี้ยพอเริ่มมีราคานะครับก็มีมิจฉาชีพทำเหรียญดัดแปลงนะครับจุดสังเกตมันก็มีจุดสังเกตหลายส่วนนะครับเหรียญที่เป็นเหรียญแท้นะครับต้องตรวจสอบน้ำหนักตรวจสอบความคมชัดตรวจสอบอะไรหลายๆอย่างนะครับเหรียญมีราคาก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับก็ก็มีนะครับเหรียญดัดแปลงก็มีแต่ว่าต้องต้องมือใหม่ก็ต้องศึกษาหน่อยละกันนะครับนี่นะครับเหรียญนี้ สามพัน บาทขั้นต่ำนะครับเป็นเหรียญสิบบาทที่มีลักษณะหัวสองด้านนะครับ อ่าอันนี้สิบปีสี่หนึ่งเหมือนเช่นเคย สิบปีสี่หนึ่ง อันนี้อ่าสิบปีสี่หนึ่งนะครับก็สิบปีสี่หนึ่ง ห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ ห้าสิบสตางค์นี่นะครับมีสอบถามกันมาเยอะนะครับว่าห้าสิบสตางค์ผมซื้อปีพศอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยที่ผมเน้นรับซื้อแบบ แบบต้องการมากอ่ะก็คือปีสามสิบนะครับผมจะทำคลิปบ่อยก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละเดี๋ยวปิดปิดอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ปีสามสี่นะครับปีสามสี่ อ่าเหรียญละไม่เท่าไหร่นะครับหลักสิบ สามสิบถึงห้าสิบบาทตามสภาพนะครับปีสามสี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปีสามสิบนะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาททำไมถึงแพง เหรียญสิบบาทปีสามสิบจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้โม้ ผมไม่ได้มาเมคข้อมูลเอาเองนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มาทำคลิปหลอกด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างขนาดมาทำคลิปหลอกชาวบ้านนะครับ ผมมาทำคลิปเพื่อที่จะรับซื้อเหรียญ ถ้าใครมีเหรียญแบบในคลิป ส่งรูปมาสอบถามราคานะครับ มีครับ มีค่ะ มีเยอะ ผมอ่านเยอะมากนะครับ อ่านจนแบบ ไม่อยากจะตอบแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่รู้มีจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยากคุยกับผมนะครับ ถ่ายรูป ชัดๆ แล้วก็ส่งรูปมาเลยนะครับ ผมก็จะแจ้งไปว่าใช่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช่ผมก็จะแจ้งราคา ขายไม่ขายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญหนึ่งบาท อันนี้ปีสองเก้านะครับ อันนี้ส่งมาขายล่าสุดจาก เอฟ ซี ปทุมธานีนะครับ สภาพนี้ซื้อเหรียญละสองร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสภาพนี้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ มัน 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 มันรับซื้อตามสภาพนะครับ มาดูอีกสองเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาท สองเหรียญนี้ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ จากสองจังหวัด นี่นะครับ ถ้าใครได้ติดตามเพจผมมานาน ก็น่าจะเคยเห็นผมรีวิวแล้วสำหรับเหรียญหนึ่งบาท สองเหรียญนี้นะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาท นะครับ ไม่ใช่แบบปกติแน่นอนนะครับ เหรียญที่รับซื้อถ้าเกิดว่าหาง่ายพบเจอกันทุกวัน ไม่ได้รับซื้อหลักร้อยหลักพันแน่นอนนะครับ เหรียญนี้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหัวนะครับ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ด้านก้อย อันนี้ด้านก้อย แล้วก็ด้านหัว เห็นไหมครับ เหรียญนี้เป็นลักษณะของเหรียญที่ ปั๊มไม่ติดอ่าขออภัยครับ ไม่ใช่ปั๊มไม่ติดนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ได้ปั๊มนะครับ ลักษณะผิวจะไม่เหมือนกับ เหรียญที่โดนเจียโดนขัดมานะครับ มีคนเคยส่งรูปเหรียญที่แบบชำรุดแล้วก็เจียขัดมา คือ คือผมก็ไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาจะขายได้ทุกเหรียญนะครับ เราต้องเช็คเหรียญตัวเองด้วยว่าเหรียญเราอ่ะมันชำรุดหรือเปล่านะครับ จริงอยู่ที่เพื่อนๆได้เหรียญมาแบบได้มาจากการทอน ได้มาจาก หยอดตู้นะครับ แต่ว่าเหรียญ ผลิตมาหลายปีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปตกหล่นไปโดนกระทำชำเรามาจากที่ไหนบ้างนะครับ เหรียญบางเหรียญเป็นเหรียญชำรุดนะครับ เราอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่ได้เจียนะ มันมาแบบนี้ใช่ครับ ท่านไม่ได้เจีย ท่านไม่ได้แต่งเหรียญ แต่ว่ากว่าจะมาถึงมือท่านไม่รู้เหรียญไปโดนอะไรมาบ้างนะครับ ก็พิจารณาตามลักษณะตามสภาพเหรียญละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ ส่งรูปชัดๆมาให้ผมดูนะครับ ผมไม่ได้ดูแค่ผิวเหรียญด้านด้านหลังนะครับ ว่าเป็นเหรียญแท้หรือเปล่า ร่องรอยด้านหน้าก็มีนะครับจุดสังเกตด้านหน้าผมก็มีจุดสังเกตอยู่นะครับแต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่าผมสังเกตตรงไหนเหรียญแท้เหรียญเจียมานะครับก็ขอเก็บไว้เป็นจุดตรวจสอบแล้วกันนะครับมันดูได้นะครับลักษณะนะครับ น้ำหนัก แล้วก็ร่องรอยของความผิดพลาดนะครับเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับไม่ใช่แบบเหรียญที่ตั้งใจทำนะครับก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแบบเนี้ยขายได้นะครับเหรียญนี้ผมซื้อมานะครับสองเหรียญมี เอฟ ซี ส่งมาขายมีน้องท่านหนึ่งที่ เจอ อ่าเป็นเป็นยังไงอ่ะ ทำปั๊มน้ำมันแล้วก็ได้เหรียญมาแล้วเขาก็สังเกตแล้วเขาส่งมาขายผมนะครับเนี่ยผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ออกเกรดแล้วนะครับ ไม่ได้ปั๊มเหมือนกันเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าใครมีแบบเนี้ย ขายได้นะครับของแท้ขายได้ย้ำนะครับผมต้องย้ำก่อนว่าต้องเป็นของแท้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเจียแต่งมาผมก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะครับย้ำนะครับของแท้ขายได้แบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ผมมีสามเหรียญแล้วนะครับก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับมีเหรียญแบบในคลิปส่งรูปมาสอบถามนะครับถ้าบอกว่ามีครับมีค่ะ ผมไม่เห็นเหรียญผมก็ซื้อไม่ได้นะครับบางท่านขอที่อยู่จัดส่งผมยังไม่รู้เลยท่านจะส่งอะไรมานะครับท่านส่งรูปมาให้ผมดูก่อนสิครับ ว่ามีเหรียญจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใช่ ผมรับซื้อผมจะส่งที่อยู่จัดส่งให้นะครับอันนี้หลักการง่ายๆเลยนะครับต้องเข้าใจนะครับอย่าทำเป็นไม่เข้าใจนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ